สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวมันเทิงไม่นักเรียนไม่เรียบหม่อยเลย

อนไรนะสอนไงสอนไข้าวหุ้นข้าุ้ทสอไมครับเี่ยวให้ยืนไม่พอเลี้ยงไปเลี้ยงสักของเลี้ยไปทนทางึนี่รถรถให่งนี้แล้วไงตอบเขาเขาขายเองเขาไปทำจังหวะทำจังหวัต่อเนื่องตอนเนื่องรอยนึรอบนี้รอบหนึงมันหลัง่ถเราค่ะถูกคนเถูกไม่ไหวต่อเนื่องนักเรียนดีท่เนื่องครับนักเรียนต่อเนื่องหมุนไทหมุนไท ช้อนแก้วก็ไม่พอโหมือเลยค่ะพอดีว่าฉันใะรุ่นพี่มหาลัยมารับแล้วุายแล้วฉันไม่อยากจะคุยเลยยังคูบิชามารับฉันด้วยมีรถแทบด้วยพี่เขาอ่ะแล้วพี่เขาก็มีกตาใสจสวยด้วยเราไมอยากจะมีอย่างบุ่มร้านจะไอ้หนูอยากจะมีอย่างที่มุ๋มไหมสักเลยค่ะหนูเหรอตลกมีแก้วขอบถือเปล่าไม่เหลือกันดิร้านๆจะตลกในไลฟ์สิ ต้องบอกว่าใครเลือกชุดให้อ่ะเลือกใครเลือกชุดให้เลือกเองค่ะเว่าบอกพี่ปู่ว่าอยากแต่งเป็นนักเรียนหญิงพี่ปู่หนูฉีดวัคซีนมาครบแล้วนะค่ะจับได้ค่ะไพน้องใจหนูนี้หนูไม่ยอมจวยวันนี้ผมสวยเลยค่ะแน่นอนค่ะ เป็นนะคะเป็นไรที่มัเมาเยาวชนมากสังคมหล่อๆเยาวชนมัเมาสุดวันเยาวชนเรียนแบบนี่ค่ะแต่ว่าเรียนแบบนะคะเดี๋ยวขึ้นคำเตือนเดี๋ยวขึ้นคำเตือนค่โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะเดี๋ยวหนูทำข้าวให้กินนะพี่อยากกินอะไรอ่ะผัดกะเพราค่ะผัดกะเพราค่ะเผ็ดไหมขออนักเรียนใบไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดหรอทำไม่ได้ทำได้แต่เผ็ดแผ่โอ้โห